อยากถามยายจง ตอนนี้อายุสิเข้า60 ปีแล้วเนาะ จากยายจง
อย่าว่าสิเข้า60แล้วค่ะ64ขึ้นมาแล้วค่ะ
อะตายแล้ว64 ปีสำบ่สำพ่อผมหงอก
อย่ามาว่าฉันสิเข้าเด้
อะค่ะ
ฉันสิออกแล้ว
อะ
60 มันสิออกแล้ว
จั่งใดยายจงคืออยากมาเฮ็ดสวน จากค้าขายอยู่ในบ้านก็บ่อึดเก็บเอาเงินเบิดบ้าน จั่งใดจั่งอยากมาเฮ็ดสวน
เอาก็มีความสุขละเนาะออกมาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนก็สำบายใจตั้งแต่ดึกดำบรรพ์พ่อแม่ก็พาเฮ็ดบานใจมันก็ใฝ่ฝันในหัวในสวนเลยเฮ็ดอันนี้เฮ็ด ไอ้ขายของมันก็ได้เป็น ที่ว่า มันดีแล้วนะขายของนี่ก็ดีแล้วบานก็เลย ออกไปเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนำลูกสาวมาซื้อที่ไว้ก็อยากเฮ็ดสวน ก็เดี๋ยวมาเฮ็ดสวนต้นตกอันพ่อนี่ก้อยเป็น เด้อ
โอ้ย มาเยี่ยมสวนยายจงเด้อค่ะยายจง ยายจงปกติแล้วสิขายของอยู่ในบ้านค่ะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดแบบ
มื้อนี้
เดี๋ยวสิเฮ็ดแช่เย็นจะไม่นานแล้วเฮ็ดหน้า
ไปนำหาเราอยู่บ้านบ่เห็น ไปแวะซื้อน้ำแข็งเรา
พวกเฮ็ดหน้านานแล้วเขาสิอยากเอาอ่อนเฮ็ดน้องสา
อื ม อืม
เฮ็ดน้องสาบานเฮ็ดน้องสาบานเฮ็ดน้ำใส่คือพ่อใหญ่นี่นะบานแต่ว่า เขาจะ
จักไร่คะ
ถมหม่องนี้อีก
ที่จักไร่คะนี่
เขาสิเหลือไว้ให้เดียว
ที่จักไร่นี่
7 ไร่ทั้งเบิด7 ไร่บานแต่ว่าเขา
โอ้
ถมอีกให้มันเหลืออีก3 ไร่ให้มันเหลืออีกไร่นั่นไร่เดียวไร่นี้เขาก็สิถมเบิด
คนรวยตัวนี้
บานเขาก็สิเฮ็ดเป็น ดอกบัวแบบทรงยายหวนนะ
โบ้ยโครงการ
เดี๋ยวบัวเนาะปลูกที่เขาว่า สาบาดาลเฮ็ดน้ำยังก็
โอ้ย บักพริก ข้าวโพด
น้อยๆเนี่ยมีเต็มบ่เบิด
โอ้ย นั่นน่ะ กล้วยปลูก
เดี๋ยวเปียงมาใส่ว่าท่านเอาเปียงมาใส่อันเดี๋ยวเปียงมาใส่บาทก็เดี๋ยวเฮ็ดเปียงมาปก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 
กล้วยปลูกได้จักเดือนล่ะคะ กล้วยปลูกได้จักเดือนล่ะคะ
แล้วเงากล้วย เด้มันก็สิได้7 เดือนนี่เนาะ
เป็นจั่งใดคะ มีความสุขบ่
สุขตเนาะบ่ได้ออกมาสวนนี่บุ้ย
เออ
ไม่ได้วันหนึ่งหมู่บ้านบ่ได้มา
เออ
ก็เกียปลาแหน่ก็ออกมาหดสวนแหน่ก็ดีเด้อ
อืม
มึงเนี่ยละ ต้นอีนี่เฮานั่น
อันนี้ต้นหยังนี่
ต้นหยังก็เฮ้อมังคุด
อืม
เขาไปปลูกไว้พุ่นมันบ่ขึ้นนี่เขาก็ว่าปลูกนี่อาทิตย์เดียวนี่
ผู้ใดเป็นผู้ออกแบบคะนี่ ออกแบบการวางสวนวางหยังนี่
ฉันเองค่ะ
โอ้ย คือฉลาดแท้ยาย
พกความฉลาดมา
โอ้ ฉลาดได้ไผคะ
ฉลาดได้ต้นตระกูลไทย
นี่ มาเยี่ยมสวนยายจงเด้อ จัดสรรสวนดีดี โอ้ย มีฮอดไก่ เบิ่งสวนเพิ่น เบิ่งสวนเพิ่น โอ้ย น้ำก็บ่อึดบ่อยาก อาปาด บักพริกงามงามค่ะ งาม พุ้นน่ะ ผักชีเพิ่น โอ้โหย ข้อยเจอเบี้ยผักแล้ว ข้อยสิขอเบี้ยผักเจ้ายายจง โอ้
ไทย
เอาหยังให้กินคะ ปลาหมอไทย
หัวอาหาร หัวอาหารปลาดุกน้อย
อ๋อ ได้จักเดือนแล้ว
กันเอง
เบิ่งเห็นอยู่อันนั้น
นะ
นั่น เลี้ยงหยังแหน่คะอยู่ในบ่อ
อันนั้นปลาซิว
อันนี้บ่อปลาซิวลาว เลี้ยงปลาซิว เอาหยังให้กินเนาะ อุ้ย ดก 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 ปลาซิว หัวอาหาร
ปลาดุกน้อยคือกันหั่นล่ะ
อันนี้บ่อหยังคะ
มันจะมีแต่บักหอย
บ่อหอยขม
หอยขม
อันนี้บ่อปลาหมอ ท่านผู้ชมจังใดแหน่คะ มีความสุข อยากฝากท่านผู้ชมที่ชมยายจงเฮ็ดสวนนี่ ยายจงอยากฝากเรื่องหยัง
อยากฝากว่า อย่าอยู่ซื่อๆ คนเฮาเกิดมา แก่แล้ว บ่แม่นแก่แล้วแก่เลย แก่แล้วก็ต้องมีหัวคิด แล้วก็ต้องแก่เรียกได้ เรียกที่จะเป็น
ในอนาคตอยากเป็นหยังคะ
ฮะ
ในอนาคตอยากเป็นหยังคะ แก่แล้วนี่
อยากหยังเกาะ
อยากเป็นหยังในอนาคตแก่แล้วนี่ อยากเป็นหยัง
ชาวไร่ชาวนา อยากเป็นคนที่ว่า อีหยังที่เขาเจ้าว่า บ่แม่นแก่แล้วแก่เลย แก่มีคุณภาพ
อยากเป็นผู้สูงอายุคุณภาพ
บ่อยากเป็นคนที่ไร้ค่า
ช่วยเหลือตัวเองได้
บ่แม่นว่างกเด้ อยากเป็นคนที่มีคุณภาพ สร้างรายได้ให้เจ้าของ บ่จำเป็นต้องไปเพิ่งผู้อื่น
เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
ค่ะ
สวนยายจงในช่องหมอเก่ง Channel
หมอเก่ง Channel